กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ผมสอแสวงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ผมจะมารับซื้อในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับท่านแต่มาตอนนี้จะมาบอกพี่ๆกล่าวพี่ๆเพื่อนๆน้องๆก่อนว่า จะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับ เรามาดูครับเหรียญนี้ครับ ว่าจะเป็นปีพศอะไรครับสำหรับ เหรียญ10 บาทปีพศนี้นะครับนี่ครับ เป็นเหรียญแบบ2สีนะครับท่าน2สีตัวติดครับคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับท่าน เรามาดูครับในปีพศนี้ครับคือปีพศอะไรเอ่ยนี่ครับปีพศ2550ครับ2550นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่คือ เป็นเหรียญไส้แตกนะครับลักษณะแบบนี้นะครับที่จะมารับซื้อครับขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆเก็บไว้ด้วยนะครับท่านถ้ามีอยู่นะครับท่าน จะบอกราคาวันที่ประกาศรับซื้อนะครับสำหรับปีพศ 2550 นี้นะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย130,202,000 เหรียญนะครับท่าน130,202,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นั้นค่อยอยู่ที่เหรียญละ60 บาทครับท่าน UNC นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ20 ถึง 25 บาทเท่านั้นเองนะครับ